สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราประจำวันอังคารที่ สิบห้า กันยายนนะครับ วันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณสัก สิบห้า นาฬิกานะครับกุนซืออเล็กซานเดร์กามาสตาฟโค้ชทีมงานนะครับก็ได้แบ่งนักเตะออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่บุกไปแพ้กับสุโขทัย เอฟ ซี นะเดินทางมา training เพิ่มเติมในส่วนของฟิตเนสที่ Exclusive Fitness นะครับหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรานะฮะ Exclusive Fitness เนี่ยอยู่ตรงบริเวณห้าง Behind ตรงข้ามมอสุโขทัยนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง Exclusive Fitness ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือเดินเข้ามาติดต่อได้นะฮะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้กับลูกค้าอยู่พอดิบพอดีเลยล่ะครับ ส่วนน้องๆที่ได้รับโอกาสน้อยนะฮะในเกมที่บุกเยือนสุโขทัย เอฟ ซี หรือไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับก็จะมา training กับทางสตาฟโค้ชทีมงานแล้วก็จะมีเกมลงทีมแบบสนามปิดนะครับเพื่อเป็นเกมฟิตเนสให้กับน้องๆที่ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมสุโขทัยนะฮะก็จะมีน้องๆบางคนที่ไม่มีรายชื่อเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยด้วยอย่างเช่นสกุลชัยแสงโทโพ น้องเพชรเลาหะเสรีกุลนะฮะนะฮะก็จะได้มีเกมฟิตเนสให้กับน้องๆ เพื่อเป็น choice เป็นตัวเลือกนะครับให้กับกุนซืออเล็กซานเดร์กามาไปปรับปรุงแก้ไขทีม ในการที่เราจะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะสามารถแก้ตัวได้นะครับ เมื่อเราจะกลับมาเล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์สโมสร เอส ซี จี Muangthong United นะฮะ ถึงแม้ว่าเอ่อยอดคนดูจะ ประมาณสัก สองพัน กว่าๆ สามพัน คนเท่านั้น แต่ว่า แต่แอดก็คิดว่าก็น่าจะเป็นข้อที่ดีนะฮะ อย่างน้อยการได้เล่นในบ้านนะครับ เราได้กำลังใจจากเสียงเชียร์นะครับ จะทำให้เรากลับเข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ในเกมที่พบกับสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือคอนเทนต์ดีๆที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ